ไก่ย่างส้มตำมาแล้
มาจ้า
ว มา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 
แม่อีกแม่ไฟแม่จงอางแม่ปานพักเที่ยงแล้วมาอยากกินหยังนี่ซื้อเอา
ในนกน้ำในนกในนก เปิดในนกในนก
ถุงละ20 บาทมาแม่นกมานะ
เฒ่าตู อัน แนวกินเจ้าก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอก แต่ว่า เงินเดือนข่อยยังบ่ออกแหมออกเดือนว่างหันข่อยก็ส่งให้เฒ่าอ่อนให้ลูกหมดแล้ว
บ่มีเงินจักบาทได้เท่าตู
เอาขึ้นอีโตนแท้
บ่เป็น
อันเบิ่งอยู่นี่ก็มีแต่ไทบ้านเฮาเด้
แมน
เอาจังสี่ซะเส้นไว้ก็ได้บ่ต้องจ่าย
เส้นก็ได้
เส้นก็ได้
แม่
ไป เอ้า
เอามือนี้เอาข่อยบ่ขายซะไปถือว่าบ้านเดียวกันข่อยแจกโสโอที่นั่งทุกเจ้ากินสิได้เฮ็ดงาน
เอาเดี๋ยว เย่
ฮะ
เส้นก็ได้บ่ครับ
ว้ายเส้นก็ได้แต่ว่าวิทย์นาออกฟ้าเอามาจ่ายเจเด้อ
เอื้อย เอื้อย เงินเฮากับบ่มี มาที่นี่ หัวหน้างานกับบ่จ่ายเงินเฮาจะเอาเงินใส่กินข้าวแล้วครับเอื้อย
เอ้ยเพิ่นไอ้เส้นอยู่
เพิ่นให้เซ็นอยู่ดอกล่ะ
แม่ข่าวเพิ่นใจดีคือหยังคนอีสานบ้านเฮาเนี่ย
เส้นได้ล่ะเส้นได้บ่เป็นหยังเฮาคนบ้านเดียวกัน
ไปแม่
ว้าย
ยายตู
เสียวหยัง
ให้คอยกับน้องขอเส้นในเด้อ
โอ้ย
เงินเดือนมาพ่อส่งบ้านแม่ยาย
บ่เป็นหยังเท่า คนบ้านเดียวกันคนบ้านเฮา
อันบ่เป็นหยังดอกคนบ้านเดียวกันเอาจังสี่ซะเส้นมือนี่วิกหน้าค่อยเอามาจ่ายค่อยมือนี่ค่อยก็คิดว่าแพงดอกถุงละ10 บาทข้าวแกงร้านค่อยนี่เอา
ไปแม่
แม่
เงินเดือนมายังมึงก็กินได้เว้ย
แม่เอาหลอดตายแล้วล่ะ
แต่บางหูนี่ค่อยสิตามให้กินจักแจกจักแถมพุ่นละมื้อนี้มา
เอานั่งลงละนั่งลงนั่งลง
อ่าผมว่า
สมเราเป็นคนอุดรบ้านเฮาอยู่เนาะ
เขียนบัญชีลงบัญชีไปเด้อ
เป็นอย่างอยู่เนาะนี่เนาะ
เอ้า
แม่ไม่ผิด
เป็นไงเนี่ยครับหัวหน้า
นกเอ้ย เมฆมันตกนางลานขามันผิด มือนี่ไอ้ายมันพักก่อนเด้อ
บักเมฆขาพลิก
แม่น
พักผ่อนเลยเมฆเดี๋ยวผมไปแทนเอง
เขาก็บ่ได้กินน้ำมันมือแล้วเนี่ยเออมันกินเขาแน่
เอาล่ะกินกินกินมื้อนี้ทั้งแจกทั้งแถม
โอ้ย
เอา
ใส่ละซ้อนแหม่
ไปไป
เอาซุปลิงใส่ล่ะมันลงมาและจี
บ้านเดียวกัน
อ๋อลงมาแล้ว
ว้ายเขาจะเป็นขายดีซะ
ซ้อนแหม่
จ่ายกันจ่าย
ไม่เย็ดตัว
ซ่อนไปใส่
เย็ดตัวไม่ซ้อนดิ
อันเอาใส่มือตัวหลาใส่มือมาคนบ้านเฮาไม่ลาใส่มือ
โอ้ใส่มือเลย
เออ พอมีเศษสู้อยู่
รถที่สู้กับมีลูกหลาน
มีเศษสู้ละแกเลยที่ถุงนั่นแกเลยลาร่วมกัน
ป้า
จำซั่วจำซั่ว เสียงโทรศัพท์
เสียงโทรศัพท์ผู้ใด
โทรศัพท์ไหนบ้าง
โอ้โทรศัพท์คอย
รับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับ
นก
อ๋อ
แม่นนกบ่นี่
อืม
เอาเฮาเด้อ
อืม
ครูคำคิงนี่ล่ะ
เอาอาจารย์
เป็นไง
สวัสดีครับ
สบายดีบ่น่ะ
เดี๋ยวเปิดลำโพงครับ ครับสบายดีครับอาจารย์
เป็นยังไงสบายดีครูก็ดีใจแล้ว โอ้ มื้อนี้ มีข่าวมาแจ้งแน่นอน